สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม
Bedwars ซึ่งมินดี้นั้นจะไป Noob to Pro แล้วเรานะก็จะช่วยมินดี้ในการเดินทางของเป็นโปรใน Bedwars ซึ่งมินดี้ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย
อ่าไม่โปรหรอก ฉันไม่โปรหรอก ฉันวิวแค่หกเอง
โอเค มามามามินดี้มินดี้
ฆ่าไป ฉันชนะไปหกครั้งเองนะใช่ปะใช่ชนะปะเออใช่
ไม่น่าคุเวลเถอะ
เออก็
เราจะเล่นสองสอง
แล้วไอ้ fire ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ ของเธอหนึ่งอ่ะนะ
ก็ win streak ไง win streak ก็คือชนะรัวทีนึงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อแล้วถ้าเกิดอ๋อวินแล้วถ้าเกิดไม่ชนะรวย win streak จะหายเหรอ
เออ
ว่าและโห อย่างนี้ก็ยากดิ
ดูดิสู้กับใครฮึฮึเชฟเชฟเชฟ
คุณเช
Skibidi Nick โอ้โห
ฟกับ
Skibidi Nike Skibidi Pro
อะไรอ่ะ เราแพ้ปะเนี่ย
Skibi
เราชอบสองวีสองอ่ะ เราชนะตลอด
อ๋อเขาเวลหนึ่งอะมินดี้
หมายดูดิ อุ้ยอย่างนี้ก็ดิ
แต่เราคิดว่าเธอก็แพ้เขาอยู่ดีนั่นแหละ
คนเวลสูง
เดี๋ยวเราจะไปกันนะ เราไม่เป็น Whisper นะ เราเป็นตัวฮิวอีกตัว
แล้วคุณหยดเราชนะอยู่แล้วโอเค เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีๆเงินฉันหายไปไหนอะ
ไปบุกเลย ก็เธอซื้อบล็อกไงมินดี้ตามมาตาม
อ้าวฉันเผลอซื้อประโอ้โห อะไรจะซื้อเกาะซะหน่อย
ไปเรามินดี้ไปเราไปเลยมินดี้ไปเราไปเรา บุกมันบุกมันบุกมัน ฝั่งนั้นเดี๋ยวเราจะอ่อม ขุดเตียงของมันเนาะโอเค
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำไมเธอไม่แปลงเป็นบล็อกก็ให้ศัตรูโจมตีเธอจะได้พลังเยอะขึ้นน่ะ
อ๋อ
คือแบบสมมติเธอเป็นบล็อกแล้วเราโจมตีเธอจะได้ชุดเกราะเยอะขึ้นอะโล่ชุดเยอะ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ไปไปไป
อุ้ย
ไปเลยบุกเลยบุกเลยบุกเลย
ที่เรนโนอะไร yes
อย่าลืมนะเมื่อไปฐานมันให้แปลงร่าง
โอเค ตึ๊ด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 
โอเคตอนนึงละ
เออ
<coughs> แล้วก็เชฟ แล้วเลยเอาเลย
เขาอาจจะเวลศูนย์แต่เขาเก่ง
ขอเวลหนึ่ง ไม่เก่งหรอกดูจากท่าทาง เออเขาจะ build เออ
ไอ้หนี ชนะแล้ว
ได้เราได้แค่เจ็ดเหรียญเองเนาะ
เอาเตียงเขาหายไปไหนอะ เตียงเขา
ก็เราขุดเองไง
อ๋อเออใช่เอง
อืมเอ้ยอย่าเพิ่งกลับล็อบบี้ก่อนเรารู้สึกว่าไลล่ามันไม่ work สำหรับเรา
อืมฮึ
เราเปลี่ยนกับ Whisper นะโอเค
อืม
อย่าลืมนะก่อนที่จะไปฐานศัตรูหรือสู้ให้แปลงเป็นบล็อกนะโอเค
แล้วคงแต่ว่าไอตัวอาโวของเธออันไหน
อะไร ตัวอะไร
ตัวอาโวอะ
ก็ Whisper ไง
อย่าง อ๋อใช่เออ
เธอต้องเวลสิบก่อน
ไหนอะตอนแรกมันฟรีนี่อ๋อใช่ฉันเลือกสิบตั้งนานแล้วตอนนั้น
เธอไม่เห็นเธอไม่เห็นอ๋อนี่ไง เกียร์พร้อมนะ
อยากเต้นด้วย อยากเต้นด้วย ทำไมเธอได้ อ่ะท่าเต้นรัวๆเลยอะ อยากได้ท่าเต้นแบบแบบ
ก็เราได้มาจาก season pass ไง อ่ะ โอเคป่ะป่ะ เออดูทีมดิ
อ๋อ
หนาวมั้ง หนาวไม่เอาไม่เอา
หัดอยู่ป่ะป่ะ
พูดใช่ด้วยเลย
ไปแล้วไปแล้วมันได้ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เอาไหนอาทิตย์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปกลางไปกลางเรามินดี้ไปกลางเราไปเก็บ emerald กระโดดลงไปเลยกระโดดลงไปเลย
อืม
อย่าลืมนะอย่าแปลงร่างเป็นบล็อกเมื่อเราบินอยู่นะอย่าแปลงอ่ะข้ามเลยข้ามเลย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ก็ได้ emerald แล้วนะไปเก็บอีกอันนึงไปเก็บอีกอันนึงเอ้ยไอคนนั้นอะเราขอออกก่อน
เว้ย
เฮ้ยมินดี้กลับมากลับมา <laughs> กด C กด C วาร์ปกลับมาแล้วกลับมา
ตุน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 
เออมินดี้สวยแล้วสวยแล้ว แต่แล้วเราเพิ่งรู้นะว่าเราใส่ชุดเกราะ ไปไปไปฟังแล้วนะฟังแล้วนะมินดี้ไปไปไปกัน
เฮ้ยมันเอาน้ำมาจากไหนอะพลังอะ
Battle Pass หรือไม่ก็ Rental เราไม่เติมก็ไม่เติม มินดี้ต่อขึ้นแล้ว อันนี้ก่อนที่เราจะตาย
เอออะไรอ่ะ
Try hard เกิน ตอนเราเล่นมันยังเวลตันที่สามสิบอยู่เลย แต่เราไม่ได้เล่นเป็นเดือนๆไง แล้วเขาได้ เอ็กซ์ พี เยอะได้ไงอะเวลอัพโคตรยากเลยหลังๆ
เขาเล่นตลอดไง
อืม
หาอะไรอ่ะ
หรอ ไม่มันโหลดอยู่
เออเออ อ่ะ อีกแล้วโหลดยังไม่เสร็จอ่ะ อะไรอ่ะนะคง
เดี๋ยวช่างเถอะ เดี๋ยวเราต่อให้เธอไปเลย แปลงร่างเป็นบล็อกนะ โอเค แปลงอย่าเพิ่งให้เราให้เธอก่อน อ๋อให้เธอ อ๋อขุดก่อนขุดก่อนขุดก่อน
ตกใจเธอพูดอะไร
เดี๋ยวเธอแปลงร่างเป็นบล็อกนะ เมื่อไปหาศัตรูโอเค เอาไปไปไป เดี๋ยวไปเอาไป อ่ะเอา นี่เก็บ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 อีกอันหนึ่งเก็บอีกอันหนึ่งไว้ในเอาอันนั้นนะข้างหลังอะ เออเก็บเก็บ เออมามาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่ะอืมอืมอืม
แปลงร่างเป็นบล็อกดิทำไมเธอไม่แปลงร่างเป็นบล็อกอ่ะ
อืม แปลงร่างแล้ว
ต้องแปลงร่างก่อนที่จะเข้าไปในการต่อสู้ไม่ใช่หลัง
แปลง
เธอต้องแปลงก่อน หยุดแปลงร่างเป็นบล็อกดิ
อะไร
กด R มันบั๊กก็เธอบั๊กก็กด R อีก
<laughs>
มินดี้เอาเอา เอ็ก พี เพิ่มมินดี้เอา เอ็ก พี เพิ่มมินดี้เอาไปไอ้มาถึง iron อะเอาเลยไปไปไปคราวนี้เอามาจากกล่องเอามาจากกล่องก่อนเอามาจากกล่องเอามันออกมาจากกล่องอ่ะซื้อเลยซื้อชุดเกราะ เอาเลยเอาเลย แปลงร่างเป็นบล็อกดิ กด R เออแปลง
อ๋อไปล่างเลยเหรอ
เออแล้วก็เมื่อศัตรูโจมตีเธอถึงจะได้ buff ไปหามันเลยไปหามันเลย
<laughs>
เออเอาเลยเอาเลยเธอเก่งขึ้นแล้ว เอาเลยเอาเอา เอาแบบนี้เราไปบุกเลยนะโอเค เออเธอไปก่อนเลยเธอไปเลยไปเลยไปบุกรัวๆเลย เออ ขุดนะขุดนะมินดี้ใช้ pickaxe ขุด ขุดเตียง อ๋ออ๋อ ได้เวลาเราออกไปสู้แล้วละสิ
ลูมาเขาลูมา
เวลยัง question mark อยู่เลยเหรอทำไมมันไม่ยอมโชว์เวลสักที
โอ้ย หัวร้อนอ่ะ อืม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  อืมอืมอืม
อ๋อมินดี้เข้าอีกโหมดอื่นเข้าโหมดอื่น
อ๋อ คือเขามีดาบไอรอน
slash lobby ก็ใช้บาบาเรียน
ล็อบล็อบ อ๋อรู้แล้วล็อบ บี ล็อบบี้
เป็นว่ากิกรีบเข้าใหม่เลย ทำไม่เหมาะสำหรับพวก command slash หรอก อ่ะเดี๋ยวที่เราเป็นก็คือ อยากให้เธอรีบๆเวลยี่สิบ เดี๋ยวเราจะเป็นอันนี้นะโอเคไม่รีบไปโอเคไปอ่าเดี๋ยวเราจะเธอเล่นตัวนี้เป็นแล้วเนาะอ่ะรับเรา เล่นโหมดนี้แล้ว
น้องคงมีอันนี้จาก Battle Pass Battle Pass
เออมันเอาไม่ได้
อ่าแต่ว่าเอายังไงอ่ะ
ครั้งแรกที่เราเล่นก็น่าจะซีซั่นสองนะเพราะเรามีบู แล้ว ก็ได้ เอ็กซ์ พี จากการชนะหรือไม่ก็ การศัตรูฆ่าศัตรู
ฉันอยากได้สุดก็แค่ เอา
เอาเบทคอยน์ไปซื้ออะไรก็ได้ใช่ไหม เอาเอ่อ ออทัมออเอาอันแรกอันแรกอันแรกสุด ต้องชนะให้ได้นะเลย Shift lock Shift lock อ๋อขยายก่อนขยายก่อน First person อะ เรามีทิปให้เธอ ก็คืออ่อมก็คือเมื่อเธอ first person อะเธอเห็นตรงนี้ตรงกลางปะ
อ่ารู้
แบบสมมติเราเป็นศัตรูแล้วเธอแตะอันนี้คือดีกว่าไม่แตะโอเคมินเด้คือต้องให้มันโดนเรานะโอเค
รู้โดนตลอด
ส่วนเธออยากรู้ป่ะวิธีการจัดการศัตรูง่ายๆก็คือต่อบล็อกขึ้นเธอจะได้โจมตีเราก่อนโอเคลองต่อบล็อกขึ้นดิลองต่อบล็อกขึ้นอาหยดพับไม่ต้องไกลเกินแล้วก็กระโดดมาโจมตีเราอะ เข้าใจแล้วเราก็จะโดน combo คือมันเน้นแบบใครโจมตีใครก่อนเข้าใจ
โรเขาทำแบบ นี้เหรอ
drop iron มาให้เราดิ อืมไม่ทุกคนก็ทำแหละต่อบล็อกขึ้นแล้วกระโดดลงมาโจมตีก่อนแต่อย่าสูงเกินไปนะให้มันพอได้
กลางๆเหรอ
ต่อไปดิต่อไปดิมันนี่ต่อไป diamond อะ
เติร์ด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  อีดีดี
ต่อไปบุกศัตรูแล้ว กดเร็วๆดิกด shift แล้วก็กดรัวๆเลยมันไม่หล่นอยู่แล้ว
ไม่ทันตอบล็อกเลย โหอะไรอ่ะ
โอ้อันนี้เขาสู้กันรัวๆเลยโอเคฟังนะมินดี้ก็คือ drop iron มาให้เรา คราวนี้เมื่อเราทำแล้วก็ ขุดพรุ่งนี้ อ๋อเมื่อกี้หมดเลือดบล็อกมันกลับขึ้นโอเคไปไปไป เราจะอัปเกรด generator นะ มันมีอันใหม่เดินไปตรงนี้ ก็คือต้องข้างหลังเธอต้องมี diamond ถึงจะอัปเกรดตัวนี้ได้ ต้องมี diamond ซึ่งถ้าเราจะอัปเกรดเราก็น่าจะเอา increase break speed กับ explosion power เราจะเน้นขุดเตียงนะโอเคมเด้โอเคมเด้
อืม อือหือ
เรียบ เออปะ อาซู
เขาดักอ่ะ
เขาเก็บอยู่ฐาน iron เลย เก็บอย่าซื้อบล็อกนะ โอเค เก็บอยู่ฐาน iron เลย
นั่นเหรอ
อ๋อ อันนั้นอัปเกรด destruction เอ้ยไม่ไม่อัปเกรด damage
เนี่ย
เออ มาแล้วมันดีมันมาแล้วมันบุกแล้วบุกแล้วบุกแล้ว
แล้วไอ้ตรง เฮ้ยทุกคน
มาช่วยเราหน่อยดิ
ดูดาบเราดิ
ก็ใช่ไงก็ตอนมาอัปเกรดมันเป็นแบบนั้นแต่เธอเป็นบล็อกยัง เธอแปลงเป็นบล็อกยัง แปลงเป็นบล็อกดีตั้งใจดีกด R กด R เออแล้วเดินไปหาศัตรู
อ๋อ ลื มแล้วคงตั้งใจเลยฉันตั้งใจอยู่แล้วแค่ลืมเฉย
เออแบบนั้นแหละแล้วเธอก็จะเก่งขึ้น
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
มันยิ่งแข็งแรงขึ้นทุกครั้งที่มันฆ่าพวกเรา strategy ก็คืออย่าไปหามัน อยู่ฐานอยู่ฐาน
ถ้าเกิดมันมาหาเราเราก็ไปหามัน
ฟังนะมินดี้ เธอจะทำก็คือต่อไปที่อื่นนะ
ไอ้มันมาว่ะ
เธอแคมป์อยู่ข้างล่างเลย ค่ะค่ะ แปลงเป็นบล็อกยังอ่ะ เธอเหมาะกับคิดอื่นมินดี้ถ้าเธอแปลงเป็นบล็อกไม่ได้ ฟังนะแอบเนียนๆแล้วก็ไปแย่งบล็อกมันนะ กด กดเลยกดเลยกดเลยกด F อะกด F อะโอ้โห กด F เพื่อขโมยอะ
ขโมย
มีขโมยด้วยเป็นบล็อกอะกด R แล้วเดินไปใกล้ๆแล้วมันจะมีมันมาแล้วมันมาแล้ว
อ๋อ
ฮะอัพคลิป ฟังนะ พวกเราจะหนีจากฐานนะไปเลยไปเลยไปเลย ทิ้งเตียงทิ้งเตียงไม่แค่เตียงอะไปเลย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 
ใครนี่ เฮ้ย เขามาเนี้ย
กระโดดกระโดดหน่อยดี
ต้นต้น
ไม่กระโดดไปด้วย
ก็ฉันไม่เก่งอ่ะ ก็มันรู้ป่ะทำไมฉันไม่กระโดดแล้วก็กดชิปไปด้วยมันทำไม่ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวอี
หนีไปยัง
เราไม่มีบล็อกซะด้วยสิ
เอ่อ ไปบวกทีมส้ม มันก็ไม่ได้
มันขุดเตียงเรายังอ่ะ
กลับมาที่ฐาน ยังแต่กลับมาที่ฐาน
เหมียว เหมียว
อ๋อ นั่นไงมันที่ไปฐานม่วง
ไม่เอ้ย
ยังแตก
นี่
เอ้ย อย่าเพิ่ง
มันมา
ไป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  วิ่งมาทางนี้
<laughs> เอ้ย
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคนบ๊ายบาย
อ๋อเหรอ บ๊ายบาย